เรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องอ้วนค่อยว่ากันทีหลังจ้า วันนี้เราจะมาทำสเต็กอกไก่พริกไทยดำกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีดังรูปเลยค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แล่อกไก่เป็นชิ้นพอดี ตำกระเทียมใส่ค่ะ เกลือนิดหน่อย ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ เราจะหมักเหมือนหมักเนื้อทั่วไปเลยนะ น้ำมันงา สูตรของแต่ละคนก็จะไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ แล้วก็รสดี ตามด้วยน้ำตาลจ้า แล้วก็พริกไทยดำ ใส่ใบโรสแมรี่นะคะ ใครไม่มีก็รากผักชีนะ บ่อยครั้งที่เราใส่รากผักชีกลิ่นก็จะหอมไปอีกแบบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขยำขยำเนื้อให้เข้ากับเครื่องที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ ขยำให้เข้ากันนะคะ พอขยำได้ที่แล้ว เมื่อเครื่องเข้ากับเนื้อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักเนื้อทิ้งไว้ค่ะ ปิดฝาไม่ให้แมลงมาตอมนะคะ พักทิ้งไว้1ชั่วโมง ระหว่างที่รอเราก็จะมาทำซอสจิ้มสเต็กกันนะ ใส่ซอสพริกลงไปนะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ เราทำซอสนี้นะ เราใช้กินกับหมูกระทะก็ได้ด้วย น้ำตาลทราย เกลือค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง ตามด้วยรสดีค่ะ หลังจากนั้นก็ตั้งไฟกลางนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันนะคะ คือถ้าจะไปกินหมูกระทะเนาะ ก็แค่สับกระเทียมกับพริกใส่เท่านั้นเอง เมื่อเนื้อครบกำหนดที่หมักไว้แล้ว เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใช้กระทะเทฟลอนนะ แล้วก็เอาอกไก่ที่หมักไว้ลงไปจัดเรียงในกระทะ ใส่ผักที่เราจะกินกับสเต็กลงไปด้วยค่ะ ใส่ไปเลยนะ วิธีนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะ ใครมีผักอะไรคือสามารถใส่ไปได้เลย ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ ผ่านไป3นาที ก็กลับเนื้ออีกด้านหนึ่งลงนะคะ ผักก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะ มันจะสุกพร้อมกับเนื้อของเราพอดีนะคะ พอกลับด้านเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม อันนี้คือเราจะใช้วิธีอบไอน้ำเอานะคะ เห็นไหมว่าเริ่มเหลืองน่ากินแล้ว ถ้าใครชอบแห้งๆก็คือแค่ปิดฝาทิ้งไว้ต่อไปให้น้ำแห้งลงนะคะ น้ำซอสที่เราหมักก็จะซึมเข้าเนื้อค่ะ วิธีนี้คือไม่ใช้น้ำมันทอดเลยนะคะ พยายามหมั่นดูบ่อยๆนะ เดี๋ยวจะไหม้เอา จะเห็นว่าเริ่มได้ที่แล้ว นี่ อันนี้คือสุกเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานค่ะ เอามากินกับซอสที่เราเตรียมไว้ได้เลย หรือถ้าใครจะกินกับสลัดไปตลาดค่ะ 20 บาท